ครับเรียบร้อยดีครับวันนี้ ฝน เรียบร้อยดีครับ <laughs> กำลังเก็บข้าวเก็บของครับ เละครับเละ เละครับเละวันนี้เละเลยฝนถล่มตลาดนะครับ ก็กำลังเก็บของผมก็ยังเข้าไม่ได้นะครับรถเดี๋ยวต้องรอให้ ร้านใกล้เคียงเก็บของก่อนนะผมถึงจะถอยรถเข้ามาได้นะครับ เป็นห่วงอย่างเดียวครับเครื่อง ไม่ได้เอาผ้ามาคลุมด้วยวันนี้ สายไฟเปียกหมด เปียกหมดเลย ดูฮะเนี่ยสภาพของตลาดนะครับ เนี่ยเละแล้วครับ ฝนถล่ม รอคิวครับรอคิว รอคิวรอคิว นี่ครับสภาพ ก็แบบนี้แหละฮะก็ พ่อค้าตลาดนัด ขายของตลาดนัดในหน้าฝน ในฤดูที่เป็นมรสุมนะก็ ลำบากแบบนี้ครับก็ ครับผม ได้แล้วเจอกันครับเจอกัน พุธนี้ผมคงไม่ได้ไป <laughs> พยากรณ์ว่าฝนมันเข้าพอดีเลยเดี๋ยวต้องดูก่อนดูล่าสุดอีกทีนึง ดูสถานการณ์อีกทีนึง วันนี้พยากรณ์ว่าฝนจะตก1 ทุ่มมันเป๊ะจริงๆครับทุ่มหนึ่งเป๊ะเลย มันตก ก็เลยเรียบร้อยเลยก็เลย โอ้ยไม่ได้เก็บของเลย คนหนึ่งเขาก็มา2 คน 3 คนต่อร้านเขาก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บผมคนเดียว ยากหน่อย โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับนี่ครับชีวิตพ่อค้านะครับ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ